สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่
สวัสดีครับ
TAGs Channel นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในช่วง
คุยก่อนลุย
คุยก่อนลุยนะครับกับเกมอะไรครับวันนี้
Hyrule Warriors นะครับ Age of the Imprisonment นั่นเองนะครับอืม
อ่าก็เรียกได้ว่านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่จะอยู่ในจักรวาลเดียวกับจักรวาลหลักของ zelda นะครับที่ถูกเออ
อ่า นั่นก็คือภาค Tears of the Kingdom
ถูกต้องนะฮะก็ถูกประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะวางจำหน่ายในวันที่
อืม ครับ
หก พฤศจิกายนนี้นะครับใกล้แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับว่าเกมในภาคนี้เนี่ยมีอะไรที่เราต้องรู้บ้างนะครับแล้วก็มีระบบอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาในวิดีโอนี้ครับฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตาม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
TAGs Channel ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ามากันที่เนื้อเรื่องกันบ้างครับปันสำหรับ
ครับ
Hyrule Warriors เนี่ยมันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คืออยู่ในจักรวาลเดียวกับซีรีส์ Tears of the Kingdom นะครับซึ่งในภาคก่อนที่เราได้ลองเล่นกันมาโอ้โหเรียกได้ว่าตาตึงใจยังคงประทับใจเหมือนเดิมนะฮะสำหรับ
ครับผม
The Legend of Zelda นะ ครับ
Tears of the Kingdom นะฮะ
เออโหเรียกได้ว่าตอนนั้นนี่น้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลเลยเอออินจัดนะครับ
อิน อินทุกนาทีที่ได้เล่นนะครับ
เออนะครับ
ถ้าจำไม่ผิดคลิปรีวิวอันแรกของเราช่องเราเลยนะจะเป็นคลิปแล้วเล่นไปวันนั้นวันนั้นนะร้อยสิบชั่วโมง
อืม เออ เออเออใช่นานมาก
วันนี้เกินไปไกลละ
อืมแล้วคือเล่นกันแบบแทบจะทั้งวันทั้งคืนเลยเล่นกันแบบโหแทบไม่ได้หยุดพักอะพักแค่กินข้าวอะตอนนั้นอะ
นะครับ ถูกต้อง ถูกต้องนะครับแล้วในที่สุดเราก็จะได้มารู้เนื้อเรื่องเพิ่มเติม
อ่ะ
ของหนึ่งในซีรีส์เกมที่เราเรียกได้ว่าชอบมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับกับ
ครับผม เออ ย้อนย้อนกันหน่อยไหมว่าเนื้อเรื่องของภาคก่อนนั้นอะตอนเริ่มมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
จริงๆ เหตุการณ์ที่มันได้มาสู่ในภาคนี้นะครับในเนื้อเรื่องของภาค
อืม
Tears of the Kingdom คือ
ครับ
เราจะเห็นว่าลิงก์กับองค์หญิง zelda เนี่ยลงไปสำรวจภายใต้อาณาจักรไฮรู
อืม ครับผม
อ่าแล้วก็ได้ไปเจอกับอารมณ์เหมือนร่างจริง
อ่า
ของกานอนที่ถูกผนึก่ไว้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆนานา
ใช ถูกผนึกไว้อืม เออ
ลิงก์ก็สูญเสียพลัง
อืม
ส่วนองค์หญิง zelda ก็ถูกวาร์ปย้อนกลับมาในอดีตอ่านะครับ
ใช่หายไปไหนก็ไม่รู้นะตอนนั้นเออ
หายไปไหนไม่รู้ครับผมมันทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เราจะได้มาทราบเนื้อเรื่องในภาค
ใช่
Age of Imprisonment นั่นเองนะครับ
ครับผม
ซึ่งในภาคนี้เราจะให้เห็นถึง Imprison War
อืม
จริงๆแล้วอ่ะในภาค Tears of the Kingdom มันจะมีเล่าอยู่คร่าวๆเป็นช่วงๆว่าเอ้ยเหตุการณ์ขององค์หญิง
ครับ อืมอืม
zelda ของคิงลาอูลูขององค์หญิงโซเนียรวมถึงตัวของอ่ากานอน
อ่าเป็นยังไงอืมอืม ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีการหักหลังกัน
อ่า
อ่ะต่อสู้กันสู้รบกันสุดท้ายก็มีการส่งต่อพลังมาจนถึงปัจจุบันให้ลิงก์อัน่นั้นคือการเล่าเรื่องแบบคร่าวๆอ่ะ
อืม ใช เออ มันก็ยังแบบไม่รู้ที่มาที่ไปเอ๊ะทำไมเราถึงได้พลังนี้มานู่นนี่นั่นซึ่งณตอนนั้นเนี่ยตัวเนื้อเรื่องของเกม
ถูกต้อง
Tears of the Kingdom เองเนี่ย
อืม
มันก็จะตัดเป็น cutscene เนาะเออให้เราได้เห็นเนื้อเรื่องในอดีตบ้างอะไรบ้างนะครับ
ใช่ ถูกต้องนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นการเล่าถึงซะมากกว่านะครับแต่มาในภาคนี้หรือภาค
อืม
Age of the Imprisonment เนี่ย
ครับผม
มันจะเป็นเนื้อเรื่องตั้งแต่ตอนที่องค์หญิง
อืม
zelda ถูกวาร์ปย้อนกลับไป
ครับ
ได้เจอกับคิงลาอูลูแล้วก็ควีนโซเนีย
อ่า
นะฮะจุดเริ่มต้นก็คือเหมือน ทั้งสามทั้งสามท่านเนี่ย
อืม
จะลงมาสำรวจในโลกใต้ดินหรือพื้นที่ใต้ดินที่ลิงก์ลงมาสำรวจในภาค
ใช่
Tears of the Kingdom นั่นแหละ
อ่า ถ้าใครได้เล่นน่าจะทราบกันดี
ถ้าใครได้เล่นน่าจะทราบและเห็นจาก
อืม
trailer ก็รู้แล้วว่ามันคือพื้นที่เดียวกันแต่ต่างกันด้วยช่วงเวลา
ครับ ใช่ ถูกต้อง
และยุคสมัย
ครับผม
นะครับผมอืม
แน่นอนแหละครับ ตัวเอกที่เราจะได้เล่นเนี่ยก็คือเป็นองค์หญิง zelda นั่นเอง
ถูกต้อง
นะครับ เพราะว่าตัวเราถูกย้อนเวลากลับไปนะอย่างที่ปันบอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาคนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงที่องค์หญิง
ครับ
zelda นั้นอยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเราไม่รู้เลยว่าองค์หญิงเนี่ยไปทำอะไรมาบ้าง
ถูก
ทำอะไรบ้างจนถึงแบบมีทุกวันนี้จนถึงลิงก์เป็นลิงก์ทุกวันนี้เออเหมือนแบบ
ถูกต้อง ถ้าใครได้ดูแบบ cutscene จะเห็นว่าเอ้ยยืนอยู่กับคิงลาอูลูอยู่กับโซเนียแล้วก็เทเห็นเอาง่ายๆเราเห็นแค่เหตุการณ์สำคัญสำคัญ
เออ ถูก นู่นนี่นั่น ใช่ ใช่ครับ
อ่าแต่เราไม่รู้เลยว่าไอ้ก่อนที่มันจะดำเนินมาถึงเหตุการณ์เนี้ยจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงอ่า
อืม ใช่นะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราจะได้แบบเหมือนเติมเต็มแล้วกันนะครับถ้าใครได้เล่น
นะครับ ถูกต้องนะครับ
zelda มาทั้งสองภาคเนี่ยผมบอกเลยว่าภาคนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งภาคที่ควรเล่นมากๆนะครับ
ถูกต้องนะครับ
หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเกมมันไม่ได้เป็นแบบเดิมนะพี่นู่นนี่นั่น แต่ว่ามันได้ในเรื่องของเนื้อเรื่องเออแน่นอนที่คุณจะได้นะครับ
ถูกต้อง มันจะได้ความเต็มอิ่มตรงนี้แน่ๆนะฮะ
อืม ใช่อ่ะเรามาดูตัวละครหลักเนี่ยที่ถูกเปิดเผยออกมาแล้วบ้างดีกว่าว่ามีใครบ้าง
อืม นะครับผม
นะครับอ่ะคนแรกเลยไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือองค์หญิง zelda นั่นแหละ
แล้วภาคนี้ดูเก่งเลย
นะครับอืมภาคนี้ดูเก่งเลยนะครับ
ภาคนี้ดูเก่งเลย
คือภาคนี้เนี่ยองค์หญิง zelda ก็ต้องบอกว่าสามารถใช้อุปกรณ์ทุกอย่างที่ลิงใช้ได้
อืม
แบบรอบที่แล้วคือเป็นการแบบเหมือนเป็นการประดิษฐ์เป็นการสร้างแล้วก็มีแบตเตอรี่ในเรื่องของนู่นนี่นั่น
ถูกต้อง เพราะต้องเรียกว่าจริงๆตัวลิงก์เขาได้เทคโนโลยีมาจากไอตัวแขนหรือชีก้าสเลตของเขานั่นเองนะออกมาถ้าจำไม่ผิดนะโทษที
อืม ครับ อ่า ใช่ ครับ อืม
เพราะจำชื่อแน่ๆไม่ได้แล้วอ่านะครับก็จะได้แขนมานะครับซึ่งในภาคนี้เราจะเห็นว่าองค์หญิง
เออ ครับ
zelda เนี่ยเขาสามารถใช้ได้เช่นกัน
ถูกต้อง
แต่ถามว่าใช้ได้ยังไงหนึ่งเลยเขาก็มีคิงลาอูลูอ่าที่อยู่ในยุคนี้ด้วยนะครับ
อืม ถูก อ่ามีมิเนรูอีกนะที่เป็นคน
อ่ามีมิเนรูที่เป็นคนวิวัฒนาเหมือน
เหมือนนักวิทยาศาสตร์ในยุคอ่า
เป็นนักวิทยาศาสตร์พัฒนาอุปกรณ์หรือแม้กระทั่งสร้างหุ่นตัวนั้นออกมานะครับ
ครับ ใช่
รวมถึงควีนโซเนียอ่าควีนโซเนียนี่จะมาในเชิงของพลัง
อืม อ่า
อ่านะครับผม
ใช่นะครับโดยองค์หญิง zelda เนี่ยในภาคนี้จะใช้อาวุธอยู่สองประเภทเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยไม่เบื่อนะครับ
ครับ
เหมือนตอน Zelda Awakening อ่าถูกไหมเออก็จะมีทั้งธนู
อืม อืม
แล้วก็อาวุธซึ่งมันมันให้ feel เหมือนดาบและคทาเออมันมันให้
ดาบแสง ถูกต้อง
feel สองอันนี้
ดาบนี้มันดูเชิงแบบประยุกต์ใช้ได้
ถูกถูกนะครับก็อ่ะนี่ก็จะเป็นอาวุธหลักที่ตัว
ครับผม อืม
zelda จะใช้ในเกมนะครับนอกจากนั้นก็จะมีอ่ะคิงไลโอลูนะครับก็เป็นกษัตริย์แห่งไฮรู
อืม นะครับ ครับ
นะครับเออเป็นผู้ก่อตั้งเลยก็ว่าได้นะครับก็มาพร้อมกับเอ่อควีนโซเนีย
ถูกต้อง ควีนโซเนีย
นะครับซึ่งปันบอกไปแล้วว่าควีนโซเนียเนี่ยเขามีพลังในเรื่องของอ่าพลังย้อนเวลาพลังเรื่องของเวลาด้วย
ใช่ จริงๆเขาเป็นพลังเหมือนแบบกึ่งพวกเสกเป็นเหมือนสปิริตจริงๆจริงๆควีนโซเนียกับองค์หญิง
อืม ใช่ อืม
zelda เนี่ยมีพลังที่คล้ายคลึงกันอ่าครับผมอืม
คล้ายกันอ่าครับผม อ่าแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นมิเนรูนะครับซึ่งมิเนรูเนี่ยก็จะเป็นพี่สาวของราชาไลโอลูนะครับอ่าก็เป็นเศษเหมือนกันนะครับเป็นสปิริตนะครับเป็นพลังแห่งวิญญาณ
อืม ครับ อืม อืม
นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีโซไนท์นะครับอ่าที่ใช้กันนะครับและแน่นอนนะครับ
ถูกต้อง
ตัวร้าย
จะพลาดไปไม่ได้
<laughs> ตัวร้ายหลักของเกม Zelda เนี่ยก็จะเป็นกานอน
กันดอฟ
เออนะครับก็
ครับผม
ซึ่งตอนนี้คือตัวละครที่พูดมาเนี่ยอ่าอย่างตัว คิงลารูเนี่ยก็ยืนยันแล้วว่าเล่นได้นะครับแต่ส่วนของราราชินีโซเนียเนี่ยยังยังไม่ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเล่นได้อืมเนี่ยอ่าและอีกหนึ่งตัวที่เล่นได้ก็คือมิเนรู
อืม แต่ผมก็เชื่อว่าน่าจะเล่นได้น่าจะเล่นได้ทุกตัว มิเนรู
นะครับส่วนกานอนเนี่ยคือ เล่นไม่ได้แต่ว่า ตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยส่วนใหญ่กานอนเนี่ยจะเล่นได้หลังหลังจากปลดล็อกเนื้อเรื่องจบอ่าก็จะเป็นแบบในโหมดฟรีอ่าให้มาเล่นกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
อ่า อืม เชื่อว่าอาจจะเหมือนไปอยู่ด้วยกันแล้วค่อยกว่าเขาจะหักหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วค่อยเข้ามาสู้กันอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม ถูกต้องอ่าใช่ ครับผมอ่าและอีกสี่แชมเปี้ยนที่กลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าอากาสตานะครับเคียนะครับอ่า
อ่า คราฟิก้า
คาฟิก้าแล้วก็อาร์ดี้นะครับสี่ตัวนี้ก็จะเป็นแชมเปี้ยนเหมือนในภาคเอ่อ
อาดี้
Tears of the Kingdom
เหมือนในภาคหลักทุกภาค
เออ
ภาคไหนก็แล้วแต่ปกติตามอาณาจักรไฮรูเขาจะมีสี่แชมเปี้ยนอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
ใช่ ครับผม เออนะครับก็จะมาคอยช่วยเหลือนะครับแต่ละตัวก็จะมีความสามารถต่างกันไป
ถูกต้อง
นะครับซึ่งพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยบอกในเรื่องของตัวละครเนี่ยก็ดูน่าเล่นแล้ว
ถูกต้อง
เพราะว่าตอนเล่นภาค Tears of the Kingdom เนี่ยเราก็จะเฮ้ยตัวนี้มันเป็นยังไงวะมันมาในแบบในในมุมที่แบบเป็น
อืม
flashback ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเนาะนะครับอ่ะ
ครับ
มาต่อกันในเรื่องของระบบ gameplay บ้างดีกว่า
อืม
เออซึ่ง Hyrule Warriors เนี่ยมันจะต่างจาก Zelda The Legend of Zelda ภาคปกติเลยเออ
ภาพ ปกติ ไปเลย
ให้ไปอธิบายหน่อยว่า Hyrule Warriors เนี่ยมันเป็นเกมแนวไหน
จริงๆ Hyrule Warriors เขาเคยมีมาแล้วภาคหนึ่งนะ
อืม อ่าถูกต้อง
ภาคก่อนที่เป็นภาค spin-off ของภาคแรก
ครับผม
ซึ่งภาคนี้ก็มาต่อกันเป็นคอนนันของ
อืม
Tears of the Kingdom นะครับซึ่งรูปแบบเกมเป็นแบบเดียวกันนะครับเป็นแบบ
ครับ อืม
Hack and Slash ในเชิงของมุโซ
อ่า
อ่านั่นเองหรือเป็นการสู้
ใช่
แบบบุกสู้กับกองทัพใหญ่ๆ
ครับผม
แนวเกมที่ชัดที่สุดเลยก็คือ
อืม
Dynasty Warrior นะซึ่งเราจะสามารถควบคุมตัวละครหนึ่งตัวหรือหลายตัว
อ่า ครับ
แล้วก็บุกการโจมตีกันแบบในเชิงแบบรูปแบบของกองทัพ
เออ
สู้กับศัตรูจำนวนมาก
ใช่คือจะมาพร้อมกันเลยอืม
อ่าจะมี มาพร้อมกันเลยนะ ถ้าเราสังเกตคือในเกมตัวเนี้ยมันจะมีแผนที่แล้วก็จะมีเป็นเส้นทางมันจะเป็นจุดแดงๆแดงๆแดงๆตาม enemy ต่างๆ
อืม ใช่ใช่
แล้วก็จะมีจุดใหญ่ที่เป็นบอสที่เขาเรียกได้ว่าเราจะต้องเดินทางไปจัดการบอสตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้
อ่า ครับ ครับผม
อ่าซึ่งและในภาคเนี้ย ตัวเราเองนะครับที่เป็นองค์หญิง zelda ก็ไม่ได้มาคนเดียว
อืม ครับ
มันจะมีตัวละครตัวอื่นที่มอสเล่ามาด้วยซึ่งระหว่างเล่นอ่ะเราสามารถให้ตัวนั้นไปตรงนี้เราไปทางนี้แล้วก็สามารถสลับกันเล่นได้
อ่า ถูกต้องครับ
อ่านะครับมันก็จะเพิ่มความคล่องตัวในการเล่นให้ด้วย
อืม
แถมในภาคนี้ในเมื่อเรามีฮีโร่หลายตัวใช่ไหม
ใช่ อืม
เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย
อ่า
<coughs> สามารถเล่นแบบ co-op ได้ถึงสองคน
โคออป ครับ
แถมยังสามารถเล่นโหมด share screen อ่าให้ไปกับเพื่อนได้อีกนี่เรียกได้ว่าคุ้มมาก
เออ ก็จะเป็นแบบการแบ่งจอนะอืม
ๆไม่อันนั้นจอเดียวกันมันจะอยู่สองจออัน
อ่าอ่า
share screen นี่คือเครื่องคนละเครื่อง
อ่าอ๋ออ๋อแชร์อ่าโอเคโอเคเออเออ
share screen share screen ไปเลยนะครับ บอกเลยว่า
ครับ
เฉพาะ Nintendo Switch สอง นะที่รองรับตัวเกมแชร์
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเครื่องหลักต้องมี
ครับผม
Nintendo Switch สองก่อนนะครับผม
อ่ นี่ก็เล่นด้วยกันสนุกเลย
แน่นอนซื้อครึ่งเดียวนะเล่นได้เลยนะ
เออ แล้วแล้วเป็นสไตล์แบบบูโซนี่คือแบบตียับอ่ะ
ฮือฮาโฮฮือฮาโฮเลย
เออ เน้น
ทำ เค โอร้อยสองร้อยสามร้อยตัวนะครับ
เออ เน้น skill แบบ เอ โอ อี ใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะฮะอืมนะครับก็
ถูกต้อง <coughs> นะครับผม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าในภาคนี้เนี่ยจะมีระบบ อาร์ พี จี นะครับก็คือมีทั้งเลเวลตัวละคร
อืม
รวมไปถึงเลเวลอาวุธ
ใช่
นะครับอ่าก็มาให้ต่อสู้นะครับเพิ่มความสนุกแล้วกันนะในการเล่น
ครับผม ถูกต้องนะครับ เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ
ครับผม
รวมถึงแบบมันจะมีท่าประสาน
อืม
อ่าภาคนี้เขาจะเรียกว่า Sync Strike
อ่า
เป็นการโจมตีประสานร่วมกับตัวละครตัวอื่นๆนะครับ
ครับในปาร์ตี้เรา
ถูกต้องไม่ใช่แค่องค์หญิง
อ่า
zelda
ถูกต้อง
แต่แม้กระทั่งคิงลาอูรูหรือตัวอื่นเนี่ยก็สามารถใช้ท่าประสานคู่กันได้
ครับ อ่า
ซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหอันนี้แจ่มว้าวแน่นอนหนึ่งเลยเพิ่ม
อืมอืม
damage
ถูก
เพิ่มการวิธีการโจมตีให้ง่ายแล้วก็เชื่อว่ามันอาจจะมีบางครั้งที่อาจจะเป็นต้องใช้นะครับผมมันก็เรียกได้ว่าเพิ่มความดึงดูดแหละ
เก็บมอนได้ไวขึ้น อืมอืม ครับ
ให้เราได้ลองเล่นตัวละครหลายๆตัวนะครับเพราะว่าแต่ละตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันหมดเลย
ครับ อ่าถูกต้องนะครับแล้ว
ครับผม
อ่าที่เหลือเนี่ยคือนอกจากนั้นน่ะคือถ้าใครมีคืออันเนี้ยตัวเกมเขาได้บอกมาแล้วนะว่าถ้าใครมีตัว save Data ของภาคก่อนนะครับมันจะสามารถได้รับปลดล็อกอาวุธพิเศษนะครับเออืในเกมภาคนี้ด้วยนะเออนะครับก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม อ ม แจ๋วเลยแจ๋วเลย ครับผม
ก็สำหรับ gameplay เนี่ยเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัว Hyrule Warriors เนี่ยอย่างที่ปันบอกคือมันเคยมีภาคก่อนมาแล้วให้เราได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์การเล่นก็จะไม่ต่างกันมากแต่ภาคนี้เนี่ยคือมันได้ใช้อุปกรณ์ที่แบบเราสามารถสร้างกันได้เอง
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถูกไหมเออเอามาใช้นู่นนี่นั่นนะครับเพื่อช่วยให้การเล่นเนี่ยมันมีรูปแบบที่มากขึ้น
ต้องครับ
เออไม่ได้ใช้แบบอาวุธธรรมดาอย่างเดียวนะครับอ่ะ
ถูกต้อง ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนอาวุธไปตามยุคแหละก็คือกลับไปย้อนใช้พวกอาวุธที่มันดูล้ำๆหน่อย
ถูกต้อง ครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดมาเป็นแบบดาบธนูหอกมันก็จะไปซ้ำกับภาคแรกเขาอ่านะครับซึ่งภาคนี้ก็เห็นองค์หญิง
อืม จำเจจำเจใช่
zelda ก็ดูท่านก็เก่งเหลือเกินนะถ้าเก่งขนาดนี้ไม่ต้องมีลิงก์ก็ได้
เออเออ ใช่นะครับ
<laughs> หยอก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 ไม่งั้น
<laughs> ไม่น่าเรียกเรามาสู้อะไรเงี้ย
ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเราไปช่วยอ่าก็ต้อง
เออนะครับ
จะมีคนคุ้มกันทำไมอ่าอะไรอย่างนี้นะ
อืม นะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของระบบที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆบ้างนะครับเออเพื่อคือพอมันเป็นภาคใหม่แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะต้องมีใส่ระบบใหม่ๆออกมานะครับเออซึ่งในภาคนี้เนี่ยก็จะมี
ครับผม อืม อืม
Zonai Device นะครับอ่าก็ใช้ในเรื่องของอ่าความสามารถนะครับในเวลาต่อสู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้ดินน้ำลมไฟนู่นนี่นั่นก็คือเป็นการสร้างเครื่องจักรมาช่วยโจมตีศัตรูนั่นเองนะครับเออคือ
อืม อ่า ถูกต้องครับผม
ฟังเนี่ยอาจจะอ้าวก็ภาคก่อนก็มีนี่พี่แต่ใน Hyrule Warriors มันไม่มีไงเออมันถูกยกออกมานะครับ
ใช่ มันมันเป็นการประยุกต์ต่อจากภาคของ
อืม
Tears of the Kingdom
Tears of the Kingdom อ่า
เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันจะต้องใช้ควบคู่ไปกับแบต่เตอรี่หรือพลังงานนะครับที่ถ้าเราเห็นในภาค
ใช ใช่ครับผม
Tears of the Kingdom ก็คือเวลาลิงก์เอามาใช้ต้องเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาต่อไว้เพื่อให้เครื่องจักรหรือบางอย่างเนี่ยมันสามารถทำงานได้เรื่อยๆนะฮะ
อืม ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง เออนะครับมันก็เลยยังมีการแตกต่างจากภาคก่อนนะครับไม่ใช่แบบเออเข้าไปโจมตีอย่างเดียวแต่ว่า
โบบาโบบาอย่างเดียวนะครับ
เราจะต้องคิด ใช้อุปกรณ์พวกนี้เออให้มันเกิดประโยชน์ในการต่อสู้มากที่สุดนะครับอ่ะแล้วก็อย่าง
อืม ต้องนะครับ
Sync Strike นะครับอย่างที่ปันบอกไปนะครับการโจมตีประสาน
อืม อันนี้เรียกได้ว่าโดดเด่น
นะครับก็ เออจะมีการสะสมเกจนู่นนี่นั่นแล้วก็ปล่อยออกมาซึ่งโอ้โหมันก็ได้ความเท่แหละอืม
ได้ความเท่แหละเพราะว่า
feel เหมือนเล่นเกม turn-based ที่แบบเออ
เวลาเราใช้ Sync Strike มันก็จะมีท่า action ท่า cutscene โชว์เล็กๆน้อยๆเป็นการปล่อยท่าออกไปครับอืม
ครับอืม อ่า ใช่นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยคืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ zelda ใช้ธนูกับดาบใช่ไหม
อืม
อ่าคือความหลากหลายเนี่ยเขาถูกเพิ่มเพิ่มโดยบทบาทที่อ่าเอาตัวละครใน ตัวซีรีส์เข้ามาอย่างไลโอรูมิเนรูเนี่ยคือเขาก็จะใช้อาวุธที่แตกต่างกันอ่า
อ่าพวกนี้จะใช้อาวุธไม่ซ้ำกัน
อย่างหอกเวทอ่าที่ราชาไลโอรูใช้หอกเวทใช่ไหมอ่าอย่างมิโนรูเนี่ยก็ใช้อุปกรณ์พวกโซไนท์นะครับเออตัวเราก็ใช้ดาบธนูนะเป็นมันจะได้แบบสลับการเล่น
อืม โซไนท์อืม ใช่
ให้มันไม่จำเจ
มันจะเป็นสไตล์การต่อสู้แต่ละคนมันจะไม่จำเจอ่านะครับผมเวลาเล่นก็จะไม่ค่อยเบื่อ
อืม ครับผม อ่านอกจากนั้นนะครับสำหรับใครที่มีสวิตช์สองนะครับก็จะ
อืม
run ที่ หกสิบ frame rate
เชดเค
นะครับเออถือว่า run ได้ค่อนข้างสูงนะ
อืม
เออแต่ว่าจะเป็นการ run ในการเล่นแบบโหมดคนเดียว
อ๋อซิงเกิลเป็นซิงเกิล
เออเป็น single player นะครับไม่ได้เกี่ยวกับตัว co-op ถ้า co-op ผมว่าก็คงจะลดลงมาเหลือสักประมาณ สามสิบแหละ
อืมนิ่ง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 
นะครับ เออแล้วนอกจากนี้อ่ะอย่างที่ผมบอกพูดไปเมื่อกี้คือมันจะมีระบบแบ่งหน้าจอเพิ่มเข้ามาให้นะครับเออแล้วก็อย่างแชร์ไปที่สวิตช์หนึ่งได้นะฮะนั่นก็จะเป็นแบบฟีเจอร์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภาคนี้แล้วกันนะครับอ่ะ
อืม ครับผม
สรุป หน่อยแล้วกันปันสำหรับ Hyrule Warriors ภาคนี้
อืม
อืม
คือสำหรับใครที่ชอบสายเกมมูโซผมคิดว่าเกมนี้น่าจะทำได้ดีอยู่แล้ว
ครับ เออ
แต่ที่มันเป็นจุดสำคัญที่ทำให้คนอยากเล่นจริงๆผมเชื่อว่ามันมาในส่วนของเนื้อเรื่องมากกว่า
ครับ อืมอืม
การเติมเต็มเนื้อเรื่องที่ทำให้เราสามารถเข้าใจภาค Tears of the Kingdom ได้อย่างเต็มได้อย่างมากขึ้นได้อย่างเต็ม
มากขึ้น ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ใช่
มันเป็นจุดดึงดูดที่ทำให้ผู้เล่นอยากเล่น
จริง
ผมมองว่าตัวผมเองก็อยากเล่นเรามันก็มีจุดที่ว่าเออองค์หญิง
ใช่
zelda มันมาถึงตรงเนี้ย
เออ
วันที่มันมาส่ง Master Sword ให้เราอ่ะเออมันต้องสูญเสีย
อืม กว่าจะได้อะไรบ้างใช่
มันต้องเสียสละอะไรไปบ้างกว่าจะพาเขามาจุดนี้อ่ะคือเราอยากเข้าใจ feeling ของคนที่เหมือนว่าต้องสานต่ออนาคต
อืม ถูก เจตนารมณ์
เออและความหวังอ่ะ
เออ
มาให้คนแบบมาให้ตัวเอกของเราอย่างเงี้ยอ่า
จริง จริง
ผมมองว่ามันก็ต้องผ่านความรู้สึกและผ่านฉากหลายๆอย่างเนาะ
ใช่ ครับ
การที่เราจะเติมเต็มมันได้เราก็ต้องเข้าไปเล่นมัน
จริงนะครับผม
นะครับผม
ยังไงผมก็มองว่า เกมในภาคนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มาเติมเต็มผู้เล่นจริงๆนะครับเพราะว่าภาคที่แล้วเนี่ยมันมีปมอะไรนู่นนี่นั่นให้เราแบบ
อืม
ให้เราแบบได้เรียนรู้ให้เราได้แบบเออเข้าใจเนื้อเรื่องและภาคนี้มันถูกย้อนกลับไปนะครับในในจุดเริ่มต้นแล้วกันเออนะครับก็
อืม อืม
อาจจะเติมเต็มเพื่อนๆได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ย เล่นแต่เป็นลิงก์เป็นลิงก์เป็นลิงก์อยากเล่น zelda บ้างอ่ะนี่เลยจัดให้
ก็เพิ่งได้เล่น Echo of Wisdom ไปไง
เออนะครับ ก็คราวนี้ได้เล่นแล้วนะฮะ
ครับผม
สำหรับ Hyrule Warriors นะก็เตรียมวางจำหน่ายในวันที่
อืม
หก พฤศจิกายนนะครับบนเครื่อง Nintendo Switch สอง เท่านั้นนะ
อืม
นะครับใครที่รอเกมนี้อยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับหรือว่ามีข้อมูลอะไรก็มาแบ่งปันกันนะครับสำหรับวันนี้คุยก่อนลุยก็น่าจะคงประมาณนี้นะปันเออนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ได้ครับผม เย่ ใช่ครับผม และรอพบพวกเราได้ในวัน Day One เกาะบอกเพื่อนวันที่หกพฤศจิกายนเลยนะครับ
เออเกาะบอกเพื่อนนะหกพฤศจิกายนนี้นะครับห้ามพลาด
นะฮะ
นะครับวันนี้ผมก็แอดปันนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
วันนี้ สวัสดีครับ